สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการจับตาประเทศไทยนะคะ อยู่กับดิฉันหมิวอุบลรัตน์เถาน้อยนะคะ วันนี้ก็อาจจะแปลกตาไปอีกสักนิดหนึ่งนะคะ เนื่องจากว่าพี่สำราญรอดเพชรติดภารกิจ เพราะฉะนั้นในช่วงแรกก็จะอยู่กับดิฉันไปก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวช่วงที่ 2 จะมีพี่ต้นวรเทศมาเติมเต็มเหมือนเดิมนะคะ ในช่วงแรกวันนี้เนี่ยประเด็นที่เราจะพูดคุยจะเป็นเรื่องของความมั่นคง ชายแดนไทยกัมพูชานะคะ หลังจากเมื่อวานนี้มีการประชุม GBC ระหว่างกองทัพภาคที่ 2 นำโดยพลโทบุญสินพาดกลาง แล้วก็ตัวแทนฝั่งกัมพูชาเป็นระดับแม่ทัพกับแม่ทัพคุยกันนะคะ ปรากฏว่าหลังจากที่ประชุม GBC ผ่านไปแป๊บเดียว ไม่กี่ชั่วโมงค่ะ กัมพูชาเอาอีกแล้วนะคะ มีทหารไทยไปลาดตระเวน แถวแถวปราสาทตาควายใกล้ๆกับเนิน 350 และไปเหยียบกับระเบิด ขาขาดไปอีกหนึ่งราย ตอนนี้เป็นรายที่ 6 แล้วนะคะคำถามคือทหารไทยต้องเสียขาอีกกี่คนคะ เรื่องนี้จึงจะจบได้ ช่วงนี้เราจะพูดคุยเติมเต็มประเด็นนี้กับพลโทพงศกรรอดชมพูนะคะ ท่านเป็นอดีตรองเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้ว สวัสดีนะคะ เสนงคะ
สวัสดีครับคุณมีและท่านผู้ชมครับ
ค่ะ ขาที่ 6 แล้วค่ะ เสนงที่เราต้องเสีย ให้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เราควรจะทำยังไงกับเรื่องนี้คะ
ก่อนอื่นต้อง เรื่องนิดนึงก็ขอแสดงความเสียใจกับคุณสำราญด้วยนะครับเรื่องของคุณแม่นะครับ
ค่ะ
พูดถึงทางกัมพูชาเนี่ยนะครับเราต้องตั้งต้นก่อนว่าทางกัมพูชาเนี่ยโดยท่านฮุนเซนเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ไม่ซื่อสัตย์นะครับไม่ตรงไปตรงมาแล้วก็จะมีแต่การหลอกลวงแล้วก็ เรียกว่าแทงข้างหลังเราตลอดเวลาดังนั้นเราต้องไม่ประมาท
ไว้ใจไม่ได้เลย ค่ะ
ใช่ไม่ได้เลยครับ นิดเดียวก็ไม่ได้ขนาดประชุมออกมาเนี่ยถ้าไม่บังคับให้มีการ แถลงการร่วมเนี่ยเขาก็จะมีแถลงเรื่องของเขางอกมาข้อเรียกร้องงอกมาอยู่ตลอดเวลาเลยจะสังเกตได้
อือฮึ
ดังนั้นเมื่อเดินงานกับเขาหรือคุยกับเขาเนี่ย จะต้องไม่ไว้ใจแล้วก็บีบให้เขาต้องเดินตามเราตอนนี้ก็คำถามสำคัญก็คือว่าตกลงเราจะต้องประสบเรื่องนี้กันไปอีกนานเท่าไหร่นะครับเพราะยังมีเรื่องของประชาชนที่เขายังมีความเสี่ยงในการจะกลับในพื้นที่เนี่ยดังนั้นผมเชื่อว่ารัฐบาลเนี่ยต้องขับเคลื่อนให้กับกัมพูชาเนี่ยให้ชัดเจนกว่านี้สิ่งที่ผมอยากจะนำเสนอก็คือว่าเราต้องพูดกับกัมพูชาตรงไปตรงมาเลยว่าคุณจะเลิกทำเรื่องนี้ไหม วิธีการก็คือเรานำเสนอไปเลยว่าโอเคถ้าจะเลิกเรื่องนี้เนี่ยคุณจะต้องย้ายพวกปืนใหญ่พวกจรวดพวกกำลังต่างๆไปเมื่อไหร่แล้วก็กำลังต่างๆที่เผชิญหน้ากันจะออกไปเมื่อไหร่คือถ้ากำลังที่เผชิญหน้าออกไปแล้วเนี่ยมันก็จะ ไม่มีอุบัติเหตุหรือว่ามีเรื่องของการ ปืนลั่นพูดง่ายๆนะครับหรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานเนี่ยก็เชื่อว่าเป็นการเอาระเบิดสังหารบุคคลเนี่ยเข้ามาวางในเขตของเรา
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเราเดินเหยียบตรงจุดที่เราลาดตระเวนเป็นประจำ ดังนั้นเมื่อมีการเผชิญหน้าอยู่แล้วเรื่องแบบนี้เกิดได้เสมอ เราต้องบีบให้เขาบอกว่าจะเผชิญหน้ากันต่อไปไม่หรือจะเลิก
อือฮึ
เมื่อเราเสนอไปแล้วเนี่ยเราก็จะบอกชาวโลกได้ว่าประเทศไทยต้องการสันติภาพต้องการความสงบ แต่ถ้าเกิดทางกัมพูชายังไม่ยอมอีกนั่นหมายความว่าเราก็จะต้องปิดจ็อบ ปิดจ็อบก็คือเราก็จะไปต้องใช้กำลัง แต่เราพูดก่อนไม่ได้ไงเพราะว่ามันจะกลายเป็นการรุกรานใช่ไหมครับเพราะว่าต่างประเทศเนี่ยเขาอยากให้เกิดสันติภาพเราก็เสนอแผนสันติภาพให้เขาเลยตอนนี้ยังไม่มีตอนนี้แค่หยุดยิงนะ
ค่ะ
เราเสนอแผนสันติภาพที่ชัดเจนออกไปและเป็นสิ่งที่รัฐบาลต้องขับเคลื่อนอย่างรวดเร็วนะครับแจ้งชาวโลกว่าสันติภาพต้องทำอะไรบ้าง สุดท้ายเนี่ยของแผนสันติภาพก็คือ มันจะไม่มีกำลังทหารอยู่ตรงนั้นแล้วก็โอเคกลับไปเป็นปกติมีการเปิดด่านมีการ
ค่ะ
เป็นมีสัมพันธไมตรีอันดีคุณจะทำเรื่องนี้ไหม ถ้าไม่มีก็หมายความว่าเขา ไม่ทำตามกติกาหรือข้อเสนอของเราก็แปลว่าการที่จะมาหยุดยิงเนี่ยมันไม่เกิดผล
ค่ะ
พอไม่เกิดผลมันก็ต้อง ใช้การบังคับให้เกิดสันติภาพคือใช้กำลังกัน ผิดถูกไงก็ไม่รู้ว่าต้องได้เวลาที่ต้องตัดสินกันแล้วไม่งั้นประชาชนเนี่ยถ้าเกิดอยู่ไปนานๆเนี่ยประชาชนก็เดือดร้อนทหารก็จะสูญเสียอย่างนี้เราเห็นทุกวันนี้นะครับดังนั้นข้อเสนอผมก็ต้องบีบครับ
แสดงว่า
ต้องบีบให้อยู่
ณตอนนี้เนี่ยเพราะเรายังไม่บีบกัมพูชาก็เลยไม่เชื่อว่าเราจะเอาจริงใช่ไหมคะ
ใช่ครับตอนนี้เราเหมือนกับว่าได้11ข้อ GBC แล้วเราก็จะยึดอยู่ตรงนั้น
ค่ะ
ตรงนั้นแค่หยุดยิงไงหยุดยิงยังไม่เกิดสันติภาพ
อืม
เราต้องแสดงก่อนสันติภาพคือทำอย่างนี้ แล้วก็สุดท้ายคือเปิดด่านทุกคนมีความสุข แต่ถ้าเกิดคุณไม่ทำเนี่ยตอนนั้นค่อยมาว่ากันที่จริงเขาไม่อยากมีสันติภาพหรอกเพราะว่าถ้ามีสันติภาพเนี่ยทางท่านฮุนเซนเนี่ยจะเสียเปรียบเพราะรอบที่แล้วเนี่ยเขาไม่ได้อะไรที่เขาต้องการเลยเขาต้องการจะกลับไปที่คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติอีกรอบไงเขาถึงได้สร้างเรื่องสร้างราวต่างๆทั้งโยยุทั้งส่งเด็กทั้งผู้หญิงมาอะไรต่างๆเพื่อสร้างเรื่องทั้งนั้นเลย
ค่ะ
คือหยุดไม่ได้เขาไม่หยุดเลยในการที่จะละเมิดข้อตกลงตั้งแต่11เมื่อครั้งที่แล้ว13ข้อเนี่ยเขาไม่หยุดเลย
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเราต้องยื่นไปอีกทีหนึ่ง บี้ไปเห็นชัดแล้วก็ประกาศกับชาวโลกคือเราจะเปิดการรบได้เนี่ยชาวโลกต้องเห็นด้วยกับเรา ดังนั้นต้องสร้างสถานการณ์สิ่งแวดล้อมให้เห็นชัดเจนว่าประเทศไทยกำลังจะเอาจริงนะเพราะว่าทางนี้เนี่ยเขาไม่เคารพกติกา มันต้องพูดตรงนี้ออกให้ชัดเราทุกคนจะได้รู้ว่างานนี้จะจบเมื่อไหร่ ประชาชนจะเป็นยังไงทหารจะเป็นยังไงครับ
แต่ฝั่งกัมพูชาเองอย่างโฆษกมาลีเขาก็บอกว่ามันเป็นระเบิดเก่านะเสโนคราวที่แล้วเขาก็บอกแล้วว่ามันเป็นระเบิดเก่ามันไม่ใช่เป็นการวางใหม่
อันนี้มันเป็นเรื่องของการแก้ตัวรายวันครับซึ่งผมเชื่อว่าแล้วครั้งที่แล้วเนี่ยเมื่อวานเนี่ยนะครับเข้าใจว่ามีผู้ช่วยทูตทหารหรือผู้ สักขีพยานเนี่ยจากทาง EU ไปด้วย เขาได้ข้อมูลไปแล้วล่ะคือตอนนี้ต่างชาติเนี่ยพอดูแล้วล่ะเกมด้านการทูตเราเนี่ยถือว่าใช้ได้ตอนนี้เหลือแต่ปูทางที่จะไปจบงานเนี่ยจะมีการ peacekeeping ก็คือการรักษาสันติภาพหรือจะ peace enforcement ก็คือบังคับให้เกิดสันติภาพ
ค่ะ
อันนี้เป็นหน้าที่เราต้องขยับอีกทีหนึ่งแต่ถ้าบอกจะคุยไปเรื่อยๆแล้วก็บอกว่าวันใดวันหนึ่งทางฮุนเซนเนี่ยก็จะมาดีกับเราเนี่ยผมไม่เชื่อ นะครับเราต้องบีบให้เขาหยุดให้ได้มันเป็นหน้าที่ที่เราต้องขยับครับ
ค่ะอย่างจุดที่ไป โดน เหยียบกับระเบิดล่าสุดคือแถวแถวปราสาทตาควายใช่ไหมคะซึ่งพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีการตรึงกำลังกันอยู่ประมาณไม่กี่สิบเมตรเท่านั้นแปลว่าเราเองก็ต้องลาดตระเวนแต่ถ้าเกิดว่าเรายังลาดตระเวนท่ามกลางทุ่นระเบิดเนี่ย มันก็อันตรายอยู่ดีหรือเปล่าคะเสนงเราควรจัดการอย่างไรคะ
คือตรงนั้นมีทุ่นระเบิดเยอะอยู่เยอะกว่าที่อื่นด้วยนะเป็นพื้นที่ที่เขาต้องการจะช่วงชิงนะครับ
ค่ะ
มันถ้าดูตามแผนที่ของกองทัพบกเนี่ยเราก็จะพบว่ามันจะมีเส้นสีเหลืองอยู่ที่เป็นแถบข่องทุ่นระเบิดใช่ไหมครับ
ใช ค่ะ
คือหลายหลายคนก็อาจจะเข้าใจว่าเราควรใช้ฐานเดินไหม ซึ่งความจริงมันทำไม่ได้เพราะเขาเนี่ยจะลุกเข้ามาทันทีเลย
ค่ะ
อันนี้เราต้องเข้าใจอยู่แต่เราต้องระมัดระวังการระมัดระวังเนี่ยก็เข้าใจว่าตอนนี้กำลังจะพยายามจัดหาโดรนที่จะมีการลาดตระเวนล่วงหน้าแต่มันไม่เห็นกับระเบิดใช่ไหมครับตอนนี้กำลังจะต้องพยายามหา โดรนที่มีเรดาร์ที่มันจะกวาดมองเห็นข้างล่างว่ามีกับระเบิดสารบุคคลซึ่งเป็นพลาสติกไงถ้าแบบที่เราใช้เป็นก้านตรวจโลหะนี่มันไม่ค่อยเจอ
ค่ะ
มันต้องใช้โดรนประเภทมีเรดาร์ซึ่งตอนนี้กำลังพยายามวิ่งหากันอยู่ก็น่าจะได้เร็วๆนี้อันนี้ก็จะช่วยความปลอดภัยได้นะครับหรือถ้าใครมีกำลังเนี่ยก็ไปหาพวกหุ่นยนต์ให้เขาเดินล่วงหน้ามีเสียงหน่อยก็ตามแต่มันเป็นถือว่าเป็นการสำรวจพื้นที่ของเรากันแล้วกันพวกหุ่นยนต์ที่เดินไปข้างหน้าแล้วมันก็จะตรวจกับระเบิดไปด้วยในตัวอย่างนี้ก็จะช่วย
ค่ะ
save ทหารได้
อือฮึ
อันนี้พูดถึงอนาคตเราคงจะต้องเลิกใช้ทหารเดินครับต้องใช้เครื่องมือแต่ตอนนี้มันอยู่ในระยะนี้ที่เราทำอะไรไม่ได้จำเป็นต้องใช้การเดินเท้าแต่เมื่อมีการเดินเท้าก็ต้องมีมาตรการอื่นๆมาเสริมภาคเอกชนจะช่วยได้นะครับในเรื่องแบบนี้ครับ
อืม ค่ะ ค่ะเดี๋ยวไม่แน่ใจเสนงเห็นหน้าจอหรือเปล่านะคะเดี๋ยวทีมงานกลับไปที่ภาพแผนที่เมื่อสักครู่นี้หนึ่งเพื่อที่จะขยายความสิ่งที่เสนงพูดก็คือพื้นที่ที่เป็นเส้นสีเหลืองสีฟ้าจากหน้าจอเนี่ยคือแผ่นดินประเทศไทยสีแดงเนี่ยคือกัมพูชาส่วนสีเหลืองเนี่ยเป็นแนวเส้นที่มีระเบิดวางอยู่ล้อมรอบถูกไหมคะเสนง
ใช่ครับ
แล้วก็
แล้วจุดที่
มีปราสาทตาควายตรงกลาง
เกิดปัญหาคือที่เนิน ตรงกลางแต่ว่าสำคัญคือเนิน350ที่อยู่ด้านบน
ตรงเนิน 350 ค่ะ
ใช่ครับ
ซึ่ง
ตรงนั้นเนี่ยเป็นจุดที่ช่วงชิงเรียกว่าเป็นพื้นที่ช่วงชิงดีกว่าเพราะตอนนี้ไม่มีใครได้ช่วงชิงได้เป็นผู้ครอบครองได้อย่างสมบูรณ์ไง
ค่ะ
ซึ่งมันต้องรออีกรอบหนึ่งพูดง่ายๆคือมันจะเกิดการรบอีกครั้งหนึ่ง
อันนี้คือเสนง
แล้วตรงนั้นค่อยว่า
ฟันธงเลยถูกไหมคะว่าจุดเนี้ยปราสาทตาควายจะรบอีกรอบหนึ่ง
ยังไงก็รบกันครับเพราะว่า มันยังเป็นกำลังจนกว่าจะบอกเรื่องสันติภาพไง
ค่ะ
ถ้าสันติภาพคือถอยไปให้หมด ถอยไปหมดแล้วก็มาดูเส้นเขตแดนกันว่าตรงไหนเป็นสันปันน้ำโดยใช้เครื่องมือที่ JBC เขาตกลงกันแล้วว่ามีทั้งโดรนมีทั้งเลเซอร์มีทั้งดาวเทียมเนี่ยเอาตามนั้นมันจะได้จบ เพราะว่าเวลาเราใช้สนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสเนี่ย คุณจะมายึดแผนที่เมื่อ150 ปีไม่ได้หรอกปัจจุบันนี้มันก้าวหน้าขนาดไหนแล้วก็ใช้ตรงนั้นไปก็จบไง
ค่ะ
เพราะว่าเวลาที่เราดูในสาระของสนธิสัญญาเนี่ยเขาดูตัวเนื้อหาข้างหน้าแต่ทางกัมพูชาแต่ยึดข้างหลังซึ่งเป็นแค่ส่วนประกอบเขาก็จะยืนยันอย่างนั้นน่ะแต่ไม่เป็นไรตอนนี้เขาตกลงแล้วไง
อืม
JBC ตกลงไปแล้วนะเมื่อตอนก่อนที่จะหลังเกิดเหตุใหม่เนี่ยเขาตกลงว่าจะให้ใช้การสำรวจแบบใหม่แล้วก็ใช้โอกาสนั้นมาดูกันเลยว่าตกลงไอ้ปราสาทเนี่ยมันอยู่แนวไหนของสันปันน้ำใช่ไหมครับแต่ช่วงนั้นมันต้อง
ค่ะ แต่เสโหน่งคะ
ครับ
ด้วยความเคารพนะคะความที่อย่างเมื่อวานประชุมเสร็จปุ๊บตอนบ่ายกัมพูชาเอาเลยแบบนี้เราไว้ใจเขาได้เหรอคะที่เราคิดว่าเดี๋ยวเรามาคุยกันเราไว้ใจกัมพูชาได้เหรอคะว่าเขาจะยอมทำตามที่เขาทำข้อตกลงกับเรา
คือเป้าหมายเขาตอนนี้เขาไม่ใช่การเจรจาเขาต้องการที่จะยกไปเกิดการปะทะ แล้วก็ยกเรื่องไปUNSC อีกรอบหนึ่งนี่เป้าหมายเขา
อ๋อ
ดังนั้นเราต้องบีบให้เขาไปไม่ได้การจะบีบให้เขาไปไม่ได้ก็คือเราเสนอเรื่องแผนสันติภาพอย่างนี้ไง พอเสนอแผนสันติภาพปั๊บทั่วโลกเขารู้รวมทั้ง
อืม
UNSC เขารู้เลยว่าเอาไทยเขาต้องการสันติภาพทำไมคุณไม่ทำอ่ะ ถ้าคุณไม่ทำปั๊บเนี่ยแล้วคุณทำเรื่องขึ้นมาใหม่เราก็จะไม่โหวตให้ไปศาลโลกไง
อืม
ใช่ไหมครับมันก็จะเป็นประเด็นที่ทางกัมพูชาขยับตัวไม่ได้
คือหมายถึงว่า
คือเราจะไปวัก
ถ้าเราทำแผนสันติภาพแล้วกัมพูชาละเมิดข้อตกลงที่เราทำด้วยกันจะมีการปะทะกันเขาก็จะลากเราไปศาลโลกไม่ได้ถูกไหมคะ
ครับ ไม่ได้ครับเราก็ปะทะเต็มที่เลยซึ่งทางนู้นก็จะรู้ว่าถ้าปะทะแบบที่เขาไปศาลโลกไม่ได้คือไม่ได้อะไร
อ๋อ ค่ะ
ถ้าไม่ได้อะไรเขาจะยกระดับไปทำไมล่ะแต่ถ้ายกระดับไปจริงก็ช่วยไม่ได้อันนั้นก็ต้องว่ากันใช่ไหมครับ
ดิฉันเข้าใจแล้วคือสรุปแบบนี้คือเสโหน่งมองว่าถ้าเรายังปล่อยไปแบบนี้สิ่งที่กัมพูชาต้องการคือเขาต้องการหาเรื่องปะทะกันแน่แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ๆไปปะทะกันโดยที่ไม่มีแผนสันติภาพบอกกับชาวโลกไว้ก่อนเนี่ย เราจะโดนลากเข้าไป ICJ โดยที่เราก็ไม่ต้องการไปเพราะฉะนั้นต้องมีแผนสันติภาพอันนี้เป็นข้อเสนอเสโหน่งเลยนะคะ
ใช่ครับเสนอเป็นช่วงนี้แหละครับหรือ
ตามนี้นะคะ
GBC เนี่ยแสดงสันติภาพให้ชัดเจนบอกทุกอย่างจะจบนะ ตามที่เขาอยากจะให้ยุติต้องการให้มีการหยุดยิงอะไรต่างแต่หยุดยิงมันไม่ไปถึงแผนสันติภาพไงต้องเชื่อมให้ถึงกัน
อ๋อ ค่ะ
แล้วเราจะเป็นฝ่ายถือไพ่เหนือกว่าและตรงจุดนั้นแหละครับกัมพูชาจะทำอะไรไม่ได้
สมมติถ้าสุดท้ายแล้วเนี่ยโอเคมันจบทุกอย่างแล้วเนี่ยล่าสุดก็มีแนวคิดเรื่องของการสร้างแนวกำแพงเหมือนกันนะคะอย่างเช่นท่านผบ.ทหารสูงสุดเองก็มีแนวคิดเรื่องของการสร้างกำแพงทั้งพื้นที่ภาคที่1แล้วก็พื้นที่ภาคที่2ตรงนี้เสโหน่งเห็นด้วยไหมคะ
คือมันต้องหลังจากมีสันติภาพแล้วไง
อืม
คุณจะสร้างตอนนี้ไม่ได้หรอกมันกำลังเผชิญหน้ากันอยู่อันนี้ก็เป็นการผมเข้าใจว่าเป็นการ ตอบสนองต่อความรู้สึกของประชาชนนะครับว่ารู้สึกไม่สบายใจกับทางกัมพูชาแต่ต้องเข้าใจว่าคนที่เข้ามาทำอะไรที่แถวหนองจานเนี่ยเป็นพวกจัดตั้งทั้งนั้นนะ
ค่ะ
ประชาชนจริงๆเขารู้ว่าที่ดินตรงไหนเป็นของไทยเป็นของกัมพูชาเขารู้กันนะครับตามคลิปที่มีผู้สื่อข่าวคนหนึ่งของกัมพูชาเนี่ยเขาไปสัมภาษณ์แม่ค้าตรงนั้นก่อนหน้านี้นะครับแล้วแม่ค้าบอกตรงนี้เป็นที่ของไทยไม่ใช่ของกัมพูชา
ค่ะ อืม
เขายังโมโหบอกนี่ของกัมพูชาบอกไม่ใช่ของคนไทย
อ๋อเขารู้
เนี่ยมันก็ชัดเจนเขารู้ตอนนี้ปัญหาก็คือมันเป็นเรื่องการสั่งจากข้างบนไง ข้างบนก็สั่งการแล้วก็ส่งจัดหน่วยจัดตั้งมาทำนู่นทำนี่ยั่วยุให้เราโมโหให้ฟิวขาดเราจะได้พลาดเขาจะเอาขึ้นUNSC ได้ก็แค่นั้นเองไม่มีอะไรมาก
ค่ะต้องไม่พลาดไปใช้ไม้แข็งถูกไหมคะ
ใช่ครับแต่ว่าไม่ได้บอกให้อ่อนนะ
อ่าฮะอ่าฮะ
อย่างไงที่จะกันก็ต้องกันไว้นะครับห้ามเข้าเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเกิดการปะทะกันประชาชนต่อประชาชนปะทะกันแล้วก็จัดระเบียบให้มันดีแล้วผมยังเชื่อนะว่าการรักชาติไม่ผิดนะ
ค่ะ
รักให้เต็มที่เลยเอาให้เต็มอัตราศึกแต่อย่าไปพลาดเหมือนกับนักฟุตบอลน่ะ คุณเตะก็เตะกันในเกมไงแต่อย่าไปเตะผู้คู่แข่งเดี๋ยวจะโดนไล่ออกก็แค่นั้นเองนะครับหลักการเป็นแค่นั้นครับ
อืม ค่ะ ค่ะเอาละค่ะวันนี้ขอบพระคุณเสนกมากๆเลยนะคะ
ยินดีครับยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพลโทพงศกรรอดชมพูนะคะท่านเป็นอดีตเลขาสมช.เดี๋ยวท่านสรุปแบบนี้คือในมุมของเสนงเนี่ยท่านมองว่าเราอย่าพลาดไปใช้ไม้แข็งคือไม่ได้แปลว่าเราต้องยอมกัมพูชานะคะสถานการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นพื้นที่กองทัพภาคที่2แนวเทือกเขาสันปันน้ำพนมดงรักหรือว่าในพื้นที่ภาคที่1โซนจังหวัดสระแก้วที่มีประเด็นกันอยู่ที่บ้านหนองจานเนี่ยแน่นอนว่าเป็นการยั่วยุจากฝั่งกัมพูชาเพราะเขาต้องการปะทะแต่ถ้าเกิดว่าเราอดทนไม่ไหวแล้วไปโจมตีใส่เขาก่อนเนี่ยจะเป็นต้นเหตุที่นำให้ทางกัมพูชาเนี่ยลากเรื่องนี้ขึ้นไปที่ศาลโลกแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเอาคืนหรือว่าตอบโต้กัมพูชาเราควรจะต้องมีการจัดทำเป็นแผนสันติภาพก่อนประกาศให้โลกรู้ว่าเราเนี่ยกำลังทำข้อตกลงหยุดยิงกับกัมพูชานะและถ้าเกิดว่ากัมพูชาละเมิดข้อตกลงเราจำเป็นที่จะต้องใช้สิทธิ์ป้องกันตนเองซึ่งเป็นมาตรการด้านการทหารเพื่อให้เกิดความชอบธรรมหากว่าจะเกิดการปะทะในอนาคตและถ้ามีการปะทะแบบนั้นเนี่ยใช้ไม้แข็งได้เต็มที่และที่สำคัญคือกัมพูชาจะไม่มีสิทธิ์ลากเรื่องนี้ไปศาลโลกด้วยนะคะเอาละค่ะท่านผู้ชมคะช่วงนี้เราเกาะติดประเด็นไทยกัมพูชาประมาณนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าจะมีประเด็นเรื่องของที่กัมพูชาใช้ประชาชนเป็นโล่มนุษย์ในพื้นที่บ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วล่าสุดกัมพูชามีการท้าทายคุณกันจอมพลังว่าถ้าแน่จริงเอารถดูดซ่วมนะคะกล้าหรือเปล่ามาเลยล่าสุดตอนนี้คุณกันจอมพลังเนี่ยไปถึงหน้างานแล้วนะคะพร้อมกับรถดูดซ่วมด้วยเสิร์ฟถึงชายแดนเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาจับตาเรื่องนี้กันนะคะ
ครับ